คู่มือการเลี้ยงบุตรชายของท่านราชเลขาธิการ หลัวฮั่นในอายุ 13 ปี เป็นบุตรชายสายตรงคนโตของท่านราชเลขาธิการหลัวแห่งเน่ยเก๋อในขณะนี้ ในฐานะบุตรชายสายตรงคนโต กฎระเบียบของตระกูลเข้มงวด ดังนั้นความคาดหวังที่มีต่อเขาจึงเข้มงวดกวดขันเป็นพิเศษ ตั้งแต่อายุ 3 ขวบก็ถูกห้ามไม่ให้อาศัยกับมารดา เขาถูกเลี้ยงดูโดยแม่นมที่เรือนด้านข้าง ครั้นอายุได้ 6 ปีก็ย้ายออกไปอยู่ที่เรือนหน้า ตัดขาดจากเรือนด้านใน หลัวฮั่นจำได้ว่าขณะที่ตนยังเด็กเขาสนิทสนมกับมารดามาก ชอบทำตัวเกาะติดนางกอดนาง ร่างกายของนางนุ่มนิ่มหอมละมุน หลังจากที่เขาย้ายมาพำนักที่เรือนด้านหน้า ท่านพ่อก็เชิญอาจารย์มาสอนหนังสือให้เขา ทุกวันเขาจะต้องตื่นนอนก่อนรุ่งสาง ถึงยามเที่ยงก็ต้องไปที่เรือนด้านในเพื่อคารวะท่านแม่ท่านย่า จวบจนยามเย็นจึงได้พักผ่อน ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมารดาจึงเริ่มเหินห่าง แม่นมที่ปฏิบัติเขาตั้งแต่เล็กมีนามว่าชิวเหนียง นางไม่รู้จักอักษร เมื่อเห็นว่าทุกเช้าเขาตื่นไม่ตรงเวลา จึงไปซื้อไก่ตัวหนึ่งจากตลาดเพื่อนำกลับมาเลี้ยงที่ลานกว้าง มีคราหนึ่งเมื่อท่านพ่อเข้ามาในเรือนของเขา ก็พบกับไก่ตัวผู้ตัวนั้น มันกางปีกจ้องมองด้วยสายตาลำพอง มุมปากของหลัวเซินหยวนจึงกระตุกเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เป็นผู้ใดที่เลี้ยงไก่ไว้ในเรือนของคุณชายใหญ่ ชิวเหนียงจึงมีสีหน้าที่มึนงงและกล่าวว่า นายท่านบ่าวเลี้ยงไว้เพื่อให้ปลุกคุณชายทุกเช้า ส่วนหลัวฮั่นก็สังเกตเห็นถึงความอับจนปัญญาจางๆในตัวบิดาจึงกล่าวว่า ที่นี่มีโลเคอบอกเวลา ชิวเหนียงจึงรับคำเสียงหนึ่งและกล่าวว่า เลี้ยงไก่ไว้ไม่ได้หรือเจ้าคะ หลัวเซินหยวนเนี่ยก็กล่าวว่าไม่ได้ ชิวเหนียงจึงทำได้เพียงย้ายไก่ไปเลี้ยงที่ห้องด้านหลัง ทว่าไก่ก็ยังคงชอบเดินมาเล่นที่ลานกว้างด้านหน้าอยู่เป็นประจำ และเมื่อท่านพ่อเห็นดังนั้นก็ไม่ได้กล่าวสิ่งใดแล้ว ส่วนหลัวฮั่นเองก็ชอบไก่ตัวนี้มาก เพราะเขาในวัยเยาว์เนี่ยไม่มีสหายอื่นคอยเล่นด้วย เขาจำเป็นต้องรักษาบารมีของบุตรชายของสายตรงคนโต มีบางครั้งที่เขาก็แอบไปยังเรือนด้านหลังเพื่ออุ้มไก่และลูบขนของมัน ปากก็งึมงำว่าไก่ ไก่ตัวผู้ตัวใหญ่ ไก่ตัวผู้นี้เมื่อเลี้ยงจนเชื่องก็ไม่จิกเขาแล้ว มันหกคอลงอย่างเกียจคร้านม้วนตัวเป็นก้อนกลม ไก่ของหลัวฮั่นตายลงเมื่อเขาอายุได้ 8 ปี วันนั้นท่านพ่ออยากฟังเขาท่องบทกลอน เขาอยู่ในห้องหนังสือของท่านพ่อ พลางท่องพลางร้องไห้ ท่านพ่อที่เห็นเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นจึงได้เอ่ยถามว่าเป็นกระไรไป ส่วนหลัวฮั่นที่รู้สึกว่าการที่ชายชาตรีร้องไห้เพราะไก่ตัวหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าอับอาย ดังนั้นจึงสะอึกสะอื้นพูดไม่ออก เขาส่ายศีรษะ แต่นั่นกลับยิ่งทำให้ท่านพ่อยิ่งขมวดคิ้วมุ่นและกล่าวว่า จะแสดงท่าทางลังเลไม่ชัดเจนไปใหญ่ มีเรื่องใดก็กล่าวออกมา แต่หลัวฮั่นเนี่ยก็คิดจะข่มน้ำตาไว้ แต่ข่มยังไงก็ข่มไม่อยู่ แต่ยิ่งข่มก็เหมือนยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยร้องไห้หนักขึ้น ท่านพ่อจึงหันไปกล่าวกับผู้ติดตามว่าไปยกน้ำตาลบ๊วยมาให้เขา เมื่อหลัวฮั่นยังเล็ก อีหนิงก็เป็นผู้สอนหนังสือให้กับเขา เมื่อเขาท่องบทกลอนได้บทหนึ่ง นางก็จะให้น้ำตาลบ๊วยเขาก้อนหนึ่ง ต่อมาเมื่อท่านพ่อพบเข้าจึงถูกริบเก็บน้ำตาลบ๊วยทั้งหมดไป ต่อมาไม่ว่าเขาจะร้องไห้ด้วยเรื่องอะไร ท่านพ่อก็จะใช้สิ่งนี้มาปลอบประโลมเขา จากนั้นท่านพ่อก็โบกมือและกล่าวว่าพาเขาไปที่เรือนของท่านแม่ของเขา หลัวฮั่นจึงถูกผู้ดูแลพามายังเรือนของหลัวอีหนิง น้องชายของเขาไปเล่นที่จวนของท่านตาแล้ว ส่วนหลัวอีหนิงก็กำลังทำรองเท้าให้กับบิดา และเมื่ออีหนิงเห็นว่าหลัวฮั่นร้องไห้ก็รีบดึงตัวเขาเข้ามากอดพลางปลอบประโลมเขาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มละมุนว่า เป่าเกอเหตุใดจึงร้องไห้ ซึ่งมันก็น้อยครั้งมากที่หลัวฮั่นเนี่ยจะได้ยินผู้อื่นเรียกขานเขาว่าเป่าเกอ ตั้งแต่เขาย้ายไปอยู่ที่เรือนด้านหน้า ท่านพ่อก็ให้เขาพบท่านแม่น้อยครั้งนัก เขากอดเอวของมารดาไว้ร้องไห้เสียงดังลั่นกล่าวว่า ท่านแม่ เป่าเกอเหนื่อยกับการเรียนหนังสือเหลือเกินขอรับ อีหนิงเนี่ยก็เลยบอกว่า เช่นนั้นวันนี้เจ้าก็ไม่ต้องเรียนแล้ว คืออีหนิงเห็นลูกร้องไห้หัวใจก็อ่อนยั่วเป็นก้อนเต้าหู้อะเนาะ จากนั้นก็เลยพาเป่าเกอเนี่ยไปทำอาหาร พาไปเล่น แล้วก็รอจนเด็กน้อยเนี่ยเล่นจนเหนื่อยแล้วก็ไม่รู้สึกเศร้าใจอีกต่อไป จากนั้นเป่าเกอก็ทิ้งกายอยู่ข้างมารดาอย่างเกียจค้าน หลัวอีหนิงให้เขานอนข้างกายตนกระทั่งยามหลับ หลัวฮั่นก็ยังจับชายเสื้อของมารดาไว้ด้วยความรักอาวรณ์ มีเพียงยามที่เป่าเกอหลับอยู่ข้างกายมารดาเท่านั้น จึงจะลืมความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวล ราวกับทุกเหตุการณ์นอกกายจะมีคนผู้นี้ช่วยสกัดกั้นไว้ เป็นสถานที่ที่อบอุ่นที่สุด แล้วเมื่อหลัวเซินหยวนที่กลับมาจากราชสำนัก เห็นว่าบุตรชายของตนเนี่ยเข้ายึดพื้นที่ของตนแล้ว ส่วนหลัวอีหนิงก็เข้าไปช่วยหลัวเซินหยวนถอดเข็มขัด นางมองใต้เท้าท่านราชเลขาธิการในยามนี้ แล้วกล่าวกับเขาว่า วันนี้ท่านกลับมาเร็วนัก ซึ่งก็เพราะว่าหลังจากที่องค์ชายใหญ่ขึ้นครองบัลลังก์หลัวเซินหยวนเนี่ยก็กุมอำนาจในราชสำนักเพียงลำพัง มันก็เลยทำให้หลัวเซินหยวนเนี่ยมีภารกิจติดพันทุกวันเช่นเดียวกัน แต่ในวันเนี้ยที่กลับมาแล้วเห็นว่าเป่าเกอนอนอยู่ที่เนี่ยหัวคิ้วของหลัวเซินหยวนก็เลยขมวดมุ่นเล็กน้อยและกล่าวว่าเหตุใดเจ้าเด็กนั่นจึงยังนอนที่นี่ หลัวอีหนิงจึงให้หลัวเซินหยวนนั่งลงก่อนจะรินน้ำชาให้เขาและกล่าวว่าข้ายังอยากพูดคุยเรื่องนี้กับท่าน เป่าเกอเพิ่งอายุได้เพียง8ขวบ ท่านไม่จำเป็นต้องปฏิบัติต่อเขาอย่างเข้มงวดเกินไป ตอนที่ท่านมีอายุเท่ากับเขายังไม่ได้ถูกปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขันถึงขั้นนี้ ท่านต้องผ่อนปรนเสียบ้าง อุปนิสัยธรรมชาติของเด็กน้อยอย่างไรก็ต้องมี ส่วนหลัวเซินหยวนเนี่ยก็จิบชาพลางโคลงศีรษะกล่าวว่าเขาไม่เหมือนกับข้า เขาเป็นบุตรชายคนโตของข้า ดังนั้นทุกคนจึงเพ่งเล็งมาที่เขา หากข้าไม่ขู่เข็ญเขาให้หนัก ต่อไปช้าเร็วเขาต้องเสียคนเป็นแน่